สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ หลังจากซีรีส์ All of Us Are Dead เนี่ยออกอากาศไป ติ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้ปลุกกระแสเคซอมบี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ติ่งเลยจะรวบรวมทั้งซีรีส์และก็ภาพยนตร์แนวซอมบี้ของประเทศเกาหลีใต้ ที่ฉายจบครบทุกเรื่องแล้วเนี่ย มาให้เพื่อนๆได้ตามเก็บกันนะคะ บอกเลยว่านอกจากวิ่งหนีซอมบี้กันสนุกแล้วเนี่ยเคซอมบี้แต่ละเรื่องอ่ะก็ยังแอบซ่อน message สำคัญๆไว้ด้วยนะคะ จะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นด้วยซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Netflix ทั่วโลกเลยกับเรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ เล่าเรื่องราวของกลุ่มนักเรียนมัธยมที่ต้องต่อสู้กับกลุ่มซอมบี้ที่เริ่มระบาดจากในโรงเรียน แล้วค่อยๆขยายวงกว้างไปเรื่อยๆ แล้วพวกเขาจะเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร จะยอมแพ้หรือสู้จนตัวตายก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกมันลุ้นระทึกทุกตอนเลยค่ะ เขาไม่ได้เล่าถึงความสนุกในการหนีซอมบี้เท่านั้น เขาเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการสร้างซอมบี้ด้วย ซึ่งซอมบี้เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่จุดเริ่มต้นมันเกิดจากการบูลลี่ การกลั่นแกล้งกัน การใช้ความรุนแรงในโรงเรียน ซึ่งครูในซีรีส์มองว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาเล็กๆ ก็เลยไม่ได้สนใจให้ความช่วยเหลือเลยนะคะ แต่กลายเป็นว่าคนที่โดนกระทำมันมีปมภายในใจ มันทำให้เขารู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว อยากฆ่าตัวตาย หรือที่ร้ายกว่านั้นคืออยากให้โรงเรียนเนี่ยหายไปจากโลกใบนี้เลย จนเริ่มต้นเล็กๆนี่มันทำให้เกิดความชิบหายวายป่วงไปทั่วเลยนะคะแถมยังเล่าถึงการรับมือของครูในโรงเรียนที่บางคนก็ทุ่มเทช่วยเหลือเด็ก บางคนก็คิดแค่จะเอาตัวรอดนะคะ และเล่าถึงการจัดการของภาครัฐที่พอเกิดเหตุการณ์ระบาดไปทุกพื้นที่เนี่ยช่วยเหลือแค่ผู้ใหญ่ก่อนเด็ก หรือจะช่วยเหลือคนที่มีอำนาจก่อนคนเจ็บ ซึ่งมันสะท้อนความเป็นจริงหลายอย่างเลย ว่าผู้ใหญ่มองโลกยังไง มองว่าเด็กเป็นอนาคต หรือผู้ใหญ่เป็นคนปกป้องอนาคตกันแน่ เมสเสจในเรื่องเนี่ยเยอะมาก แต่ก็ไม่เครียดนะ สนุกมันลุ้นแล้วก็มีจังหวะฮาโวบะอยู่บ้างนะคะ ขอชมหน่อยว่าฉากต่อสู้กับซอมบี้ทำได้ดีนะคะ ทำเอาเราลุ้นจิกมือมากเลยจ้ะแม่ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับซอมบี้ด้วยมือเปล่า หรือการที่หนีไปซ่อนตามห้องต่างๆ ก็ทำเอาเราลุ้นเกร็งตามทุกตอนเลย และซอมบี้เด็กพวกเนี้ยโคตรโหดเลยอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวหักทั้งร่างเอ่ย วิ่งเร็วเอ่ย กัดกระชากไส้อย่างเงี้ยแม่ น่ากลัวมากจริง อีฉันจะเป็นลมนะคะ ติ่งคิดว่าถ้าติ่งอยู่ในสถานการณ์เนี่ย ติ่งไม่น่ารอดค่ะทุกคน น่าจะตายคนแรก เพราะว่ามันมากันเยอะมากจริงๆ น่ากลัว แต่ภายใต้สถานการณ์เครียดๆนะคะ ก็ยังดีที่มีหนุ่มซูเปลือยและก็หัวหน้าห้องมาเยียวยาหัวใจจ้ะทุกคน คือคู่เนี้ยนอกจากจะงานดีแล้ว ต่อสู้เก่งฉลาดมีสติสุดๆเลย แล้วพออยู่ด้วยกันเนี่ยเคมีดีมากจริงๆจ้ะแม่ ตอนดูเนี่ยติ่งลุ้นมากเลยนะ คือใครจะตายก็ได้แต่คู่เนี้ยห้ามตายต้องรอดเท่านั้น แต่ขอติหน่อยบางช่วงอ่ะมันอืดๆยืดๆแล้วก็มีบางตัวละครที่นิสัยน่ารำคาญหน่อยๆอ่ะจะไปไหนทีก็ยึกยักยึกยักอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วรู้สึกขัดใจเบาๆนะคะแต่ก็เข้าใจได้แหละทุกคนว่าพวกเขาเป็นแค่เด็กมัธยมเองเด็กมัธยมที่เพิ่งเจอสถานการณ์นี้ครั้งแรกแล้วก็ไม่มีที่พึ่งไม่มีผู้ใหญ่ที่จะคอยนำทางเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆก็เลยตัดสินใจไม่เด็ดขาดอาจจะมีบางช่วงที่ลำใยกันทะเลาะกันร้องไห้นานนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะติงรู้สึกว่าการตายของบางตัวละครอ่ะไม่คุ้มค่าบางตัวก็ไม่สมเหตุสมผลเก่งมาตลอดมาตายง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเพราะว่าติ่งดูซีรีส์แนวซอมบี้มาเยอะก็ไม่รู้นะคะทำให้เราพอจะเดาได้อ่ะเรื่องที่ตายแทนคนอื่นตายแทนเพื่อนปกป้องเสียสละเพื่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีจุดจำเจนิดๆที่คล้ายๆกับเรื่องอื่นๆนะถามว่าเรื่องนี้ทำได้โอเคไหมก็โอเคแต่เหมือนมันทำได้สุดได้มากกว่านี้อีกก็แอบรู้สึกขัดใจเบาๆนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วติ่งชอบนะคะฉากแอคชั่นฉากต่อสู้กับซอมบี้ต่างๆทำได้ดีทำได้ลุ้นเกรงจิกมือมากๆรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนได้ไปวิ่งเองนะคะแล้วก็ขอชมเลยนักแสดงทุกคนเล่นได้ดีนะโดยเฉพาะหนุ่มซูยอกแล้วก็หัวหน้าห้องเนี่ยติ่ง love เป็นพิเศษเลยนะคะแล้วตอนจบอะจบแบบค้างคาใจเหมือนจะมีต่อในซีซั่น2ใช่ไหมแต่เดี๋ยวก็จะมีคนถามอีกว่าเอ๊ะพี่ติ่งเรื่องนี้จะมีแววสร้างซีซั่นที่2อีกหรือเปล่าติ่งพูดเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยนะคะว่าเขาจะมี plan การสร้างในซีซั่นที่2แต่ถ้าเขามีข่าวอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวติ่งรีบมาบอกกันแน่นอนเลยสามารถรับชม12ตอนรัวๆได้ทางแอป Netflix นะคะมีทั้งซับไทยพากย์ไทยครบเลย จากซอมบี้มัธยมมาต่อกันที่ซอมบี้ที่เข้ากับสถานการณ์โควิดกับเรื่อง Happiness เล่าเรื่องราวหลังเกิดโควิด -19 คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่แล้ววันหนึ่งเกิดโรคระบาด คนติดเชื้อคนบ้าขึ้นมา พวกนี้ไล่กัดไล่ฆ่าคนอื่น แล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จนต้องมีมาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่เชื้อ แล้วคนจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไรก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะติ่งชอบมากติ่งให้คะแนน10เต็ม10เลยจ้ะทุกคน คือนอกจากมีความสนุกตื่นเต้นยังมีความโรแมนติกกรุบกริบให้มันชุ่มชื่นหัวใจ เขายังผสมผสานเหตุการณ์โควิดกับซอมบี้ได้ดีอย่างลงตัวเลยนะคะ คือถ้ามีคนติดเชื้อเนี่ยเขาก็จะมีการล็อกดาวน์เพื่อให้คนที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยอยู่กับบ้าน แล้วมันก็จะมีช่วงที่กักตุนอาหาร มีช่วงที่อาหารหมดแล้วต้องออกไปไฟเพื่อเอาอาหารกลับมาอะไรอย่างเงี้ยติ่งรู้สึกว่ามันเรียวดีเพราะว่าเหตุการณ์ในเรื่องอ่ะพวกเราเคยผ่านมาแล้วทั้งนั้น และในเรื่องนะคะก็จะมีตัวแบก2คนค่ะก็คือพระเอกกับนางเอกฮันโยจูโอนนี่แล้วก็พักยองชิกเขาทั้งคู่เป็นตำรวจทั้งคู่นะคะแต่ถ้าคนหนึ่งหัวร้อนอีกคนนึงก็จะใจเย็นเป็นคู่สร้างคู่สมศีลเสมอกันที่ช่วยกันปกป้องตัวเองกันตลอดดูแล้วรู้สึกฟินมากนะคะแล้วพวกเขานะคะจะต้องช่วยปกป้องให้คนในตึกเนี่ยมีชีวิตรอดมากที่สุดไม่ให้คนติดเชื้อซึ่งมันเหนื่อยมากเลยทุกคนเพราะคนในตึกมันเหมือนเป็นศูนย์รวมความประสาทแดกนะคะพอมีทั้งคนเห็นแก่ตัว คนเหยียด คนหิวแสงอย่างเงี้ย ซึ่งพวกเขาอ่ะก็ต้องดูแลกลุ่มคนพวกเนี้ยให้รอดไปด้วยกันน่ะ ดูไปลุ้นไปมากๆ ขอชมหน่อยว่า part แอคชั่นที่ซอมบี้โจมตีทำได้ตื่นเต้นสนุกมากๆเลยนะคะ และซอมบี้เรื่องนี้มีมิติมากกว่าทุกเรื่องที่อยู่ใน list นี้เลยนะ เพราะเรื่องอื่นเป็นซอมบี้ปุ๊บเขาเป็นตลอด เป็นแล้วเป็นเลยไม่หาย แต่เรื่องนี้ซอมบี้มันเป็นเป็นหายหายมันมีระยะพักนะคะ ให้ซอมบี้ได้ตั้งสติว่า เอ๊ะ ฉันติดเชื้อแล้วฉันจะทำยังไงต่อ จะกักตัวอยู่ที่บ้าน ห้ามความหิวของตัวเองไว้ หรือออกไปไล่ล่าฆ่าคนอื่นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะและเรื่องนี้ซ่อน message สำคัญก็คือด้านมืดในใจคนค่ะ ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวเองให้รอดตั้งแต่เรื่องเล็กๆเลย การโกหก การบูลลี่ การลักขโมยเสบียงอาหาร จนไปถึงการใช้อำนาจผิดๆ ความโลภของคน ความเหลื่อมล้ำทางสังคม อีกอย่างที่พีคก็คือสถานการณ์แย่ขนาดนั้นน่ะ คนยังมีการแบ่งชนชั้นกันจ้า คนรวยอยู่ชั้นบน คนจนอยู่ชั้นล่าง ทำให้เจอความเสี่ยงต่างกัน หรือการฆ่าคนอื่นเพื่อเอาชีวิตรอดพอดูๆแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดกลับไม่ใช่ซอมบี้แล้วนะคะ แต่กลับเป็นด้านมืดในใจของคนเรานี่แหละค่ะ สำหรับใครที่ชอบดูซอมบี้ที่เรียวๆมีมิติเนี่ยแนะนำให้ตามมาดูเรื่องนี้กันเลยนะคะ มีแค่ 12 ตอนเองไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu WeTV แล้วก็ iQIYI มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ จากซอมบี้ในปัจจุบันพาย้อนกลับไปในยุคอดีตกันบ้างกับเรื่อง Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด เล่าเรื่องราวในยุคโชซอน เมื่อพระราชาป่วยไม่ออกว่าราชการไม่พบเจอใครเลย ทำให้องค์ชายรัชทายาทต้องสืบหาอาการป่วยของพ่อ โดยการออกจากวังไปสืบค่ะ และในขณะเดียวกัน นอกวังก็เกิดการระบาด คนติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไล่กัดและก็ไล่ฆ่าผู้คน และพวกเขาจะเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร และต้นตอการเกิดโรคระบาดคืออะไรกันแน่ก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะสนุกมากมันมากติ่งขออวยแรงๆเลยนะคะทุกคนเรื่องนี้ถือว่าเป็น number one ใน list ของ K ซอมบี้ทั้งหมดเลย คือซอมบี้มันมีความโบราณตัวหักวิ่งไวดูแล้วลุ้นน่ะดูแล้วเหนื่อยเหมือนเข้าไปวิ่งกับตัวละครนะคะแล้ว message ในเรื่องก็คมคายยิ่งนัก คือซอมบี้แทบจะเป็นองค์ประกอบรองที่เป็นเครื่องมือในการชิงดีชิงเด่นในเรื่องนะคะ องค์ประกอบหลักจริงๆคือดราม่าการเมืองที่เข้มข้นมาก ที่ขุนนางอยากแย่งชิงราชบัลลังก์การแบ่งชนชั้น ชนชั้นสูงเอาเปรียบชนชั้นอื่น และการที่องค์รัชทายาทช่วยเหลือประชาชน โดยที่แกไม่ปล่อยให้ประชาชนตายเลยอ่ะ แกวางแผนช่วยเหลือแล้วก็ปลุกใจให้คนลุกขึ้นมาสู้ได้เฉียบมากจริงๆ จนมีมีมอีกมากมายเลยนะคะ แล้วขอพูดได้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของซอมบี้อ่ะถ้าดูให้ลึกๆเลยนะ ไม่ใช่ต้มเล้งไม่ใช่สมุนไพรฟื้นคืนชีพนะคะ จริงๆมันเกิดจากความยากจนความแร้นแค้นของผู้คนที่เกิดจากความไม่ใส่ใจของคนชั้นสูง เรื่องนี้มันๆสนุกมากๆนะคะ มี2ซีซั่นแล้วนะซีซั่นละ6ตอนนะคะ ตามไปดูรัวๆได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ต่อมากับภาพยนตร์ภาคแยกของอาณาจักร Kingdom กับเรื่อง Kingdom Ashin of the North เล่าเรื่องราวของอาชิน เด็กสาวเผ่าหนึ่งที่บังเอิญไปเจอสมุนไพรฟื้นคืนชีพ เธอกำลังจะเอาสมุนไพรนี้ไปรักษาแม่ แต่พอกลับไปถึงบ้านกลายเป็นว่าหมู่บ้านของเธอถูกสังหารตายทั้งหมด เธอต้องเอาชีวิตรอดและหาทางล้างแค้นคนที่ฆ่าคนในหมู่บ้านเธอให้ได้ แล้วเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร แล้วใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สังหารหมู่ของหมู่บ้านเธอก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเป็นภาพยนตร์ภาคแยกที่เล่าที่มาที่ไปก่อนการใช้สมุนไพรฟื้นคืนชีพในซีซั่นแรกของ Kingdom นะคะทุกคน จะไม่มีซอมบี้ที่วิ่งไล่ล่าคนโหดๆเหมือนใน Kingdom หรือว่าเรื่องอื่นๆเลยนะ เขาจะเล่าความเศร้าแล้วก็การเอาชีวิตรอดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมปิตา ก็คือการยกให้ผู้ชายเป็นใหญ่กว่าผู้หญิงนะคะ ซึ่งผู้หญิงอย่างเธอต้องทำงานหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นงานเสี่ยงอันตรายรวมถึงการดูแลทหารต่างๆนี้แล้วก็มีเรื่องของการแย่งชิงอำนาจของคนหลายเผ่า พูดเลยว่าตอนดูไปติงอยู่ทีมน้องอาชินนะคะทุกคนติงรู้สึกว่าเฮ้ยน้องต้องลุกขึ้นมาสู้น้องต้องล้างแค้นให้ได้ แก้แค้น10 ปียังไม่สายจริงๆ และพูดเลยว่าซีนก่อนจบมันโคตรพีคมากจริงๆ รายละเอียดน่าจะส่งต่อไปในซีซั่นที่ 3 นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับซีรีส์ตระกูลแฟรนไชส์ Kingdom คือห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะทุกคน เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์นะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะจากฝั่งซีรีส์ขอข้ามไปทางฝั่งภาพยนตร์กันบ้างนะคะ กับภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์เคซอมบี้ที่ mass มากๆในยุคนั้นเลยกับเรื่อง Train to Busan ด่วนนรกซอมบี้คลั่ง เล่าเรื่องราวของพ่อลูกที่กำลังจะเดินทางไปปูซานเพื่อไปหาแม่ของลูกนะคะ แต่ระหว่างการเดินทางพวกเขาได้เจอกับการไล่ล่าของฝูงซอมบี้ และพวกเขาจะเอาชีวิตรอดด้วยวิธีการไหน และใครรอดชีวิตกันบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเปิดโลกเคซอมบี้มากเลยจ้ะ เพราะว่าสมัยนั้นเราจะเห็นซีรีส์ฝรั่งที่เห็นซอมบี้แบบเดินช้าๆโซซัดโซเซ ที่ทางเราคิดว่าเฮ้ยถ้าซอมบี้รูปแบบเนี้ยสู้ได้ แต่พอมาเจอเรื่องเนี้ยเปิดโลกมากเลยนะคะว่าซอมบี้วิ่งไวมันก็มี เรื่องนี้มันวิ่งไวมากวิ่งไวอย่างกับนักกีฬาทุกคน เราแพร่เชื้อไวสุดๆนะคะ เรื่องนี้ดูไปลุ้นไปกรี๊ดไปคือมันตื่นเต้นตลอดเวลาประหนึ่งว่าเราไปวิ่งอยู่ในสถานการณ์นั้นเลยเรื่องนี้ก็จะสะท้อนธาตุแท้ของมนุษย์ที่แท้ทรูนะคะ ก็คือเอาตัวเองให้รอดไว้ก่อนคนอื่นช่างมัน แล้วก็จะมีสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ จะมีคนที่เสียสละเพื่อคนอื่นเสมอ แล้วดูเรื่องนี้ตื่นเต้นมากเลยทุกคน เพราะว่ามันสนุกมาก เป็นซีรีส์ที่ติ่งรักมาก ดูวนหลายรอบมากจริงๆ ดูทุกครั้งก็กรี๊ดทุกครั้ง เพราะมันมีจังหวะปึ้งปัง ให้เราลุ้นตลอดอะหลายสถานการณ์มันบีบคั้นหัวใจมากจริงๆที่ติ่งชอบก็คือซอมบี้เรื่องนี้ใช้คนแสดงจริงๆ มันก็เลยดูสมจริงมากๆนะคะ แล้วก็ CG น้อยด้วย ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนต้องดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งที่ดีงามก็คือกงยูออปป้าหล่อมากจริงๆ สามารถรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ต่อมากับภาพยนตร์ภาคต่อ Train to Busan กับเรื่อง Peninsula ฝ่านรกซอมบี้คลั่ง เล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่ได้รับภารกิจในการขนเงินออกจากคาบสมุทรเกาหลีที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเขาจะขนเงินกลับไปได้ไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะไม่ได้เชิงเป็นภาคต่อของ Train to Busan ซะทีเดียวนะคะ เพราะแทบจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเลย เหมือนเขาเล่าเรื่องใหม่เรื่องนึงเลย แต่มันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ Train to Busan ก็คือซอมบี้มันระบาดไปทั่วแล้ว ทำให้เมืองทั้งเมืองมันเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้แล้ว แล้วก็มีการอพยพคนนะคะ ส่วนใหญ่ออกจากเกาะนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเกาะนี้มันก็เลยเป็นเกาะที่มีแต่ฝูงซอมบี้เพียวๆเป็นหลักเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดันมีเงินจำนวนมหาศาลที่อยู่ในเกาะเนี้ยทำให้มีการจ้างวานให้แก๊งพวกพระเอกมาเอาเงิน ซึ่งเรื่องนี้ดูไปก็จะสะท้อนด้านมืดในจิตใจคนนะคะ พอมาถึงจุดหนึ่งที่คนเริ่มปรับตัวที่จะอยู่กับซอมบี้ได้ มันก็เรียนรู้ที่จะระวังกันหรือต่อสู้กันอย่างเงี้ย มันก็จะเน้นเกี่ยวกับการแอคชั่นหนักๆเพียวๆ ก็คือจะมีทั้งการขับรถชนเอยยิงปืนฝ่าดงซอมบี้เอยต่างๆอย่างเงี้ย แล้วมีฉากแอคชั่นหนึ่งที่สะท้อนจิตใจมนุษย์มากเลย เป็นตอนที่เขาเอาคนไปอยู่ในกรงเหล็กที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ทุกคน เพื่อดูว่าจะมีชีวิตรอดออกจากกรงนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็โหดอยู่ มันสะท้อนด้านมืดในใจคนว่าซอมบี้ว่าน่ากลัวแล้ว แต่จิตใจลึกๆของคนน่ะน่ากลัวยิ่งกว่า แล้วก็ความโลภก็เช่นกันนะคะ ความโลภสามารถเอาชนะความกลัวได้เพื่อความอยู่รอดอีก ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวแอคชั่นมันๆ ซอมบี้โหดๆวิ่งปะทะกันก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะคะ แต่ส่วนตัวติ่งรู้สึกว่ามันเน้นแอคชั่นอย่างเดียวอะในเรื่องของจุดดราม่ามันก็ทำไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้เน้นดูเอามันนะคะทุกคน สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ต่อมากับภาพยนตร์ที่เน้นวิธีการเอาชีวิตรอดท่ามกลางฝูงซอมบี้ที่ได้พัคชินเฮคู่กับ You Are In กับเรื่อง Alive คนเป็นฝ่านรกซอมบี้คลั่ง เล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่ซ่อนตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์ เนื่องจากด้านนอกเนี่ยเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่บ้าคลั่งไล่กัดคนอื่น พวกเขาจะเอาชีวิตรอดภายในพื้นที่ที่จำกัดด้วยวิธีการไหน แล้วสุดท้ายจะรอดชีวิตกันหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นภาพยนตร์ที่เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในตึกทุกคน พระเอกกับนางเอกเป็นคนที่เอาชีวิตรอดได้ แล้วก็ต้องซ่อนตัวอยู่ในห้องของตัวเองนะคะ ท่ามกลางข้างนอกห้อง ข้างล่างมันเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ไปหมด แล้วพวกนี้ก็เดินยัวเยียกันตลอดเวลานะคะ มันไม่มีโอกาสที่จะออกไปข้างนอกเลย แล้วคนส่วนใหญ่ก็คือตายกันหมด มีแค่พวกเขาเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องใช้ของในห้องเพื่อดำรงชีวิตเอาชีวิตรอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ แล้วยังโดนตัดน้ำตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ตทุกอย่างอะแล้วติ่งดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันได้อย่างหนึ่งก็คือได้วิธีการเอาชีวิตรอดท่ามกลางฝูงซอมบี้แน่ๆแหละทุกคน ถ้าวันหนึ่งสมมตินะสมมติเกิดมีซอมบี้ระบาดไปทั่วแล้วเราติดอยู่ในห้องคือจำวิธีจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเอาไปใช้ได้เลยทุกคน มีอาหารมาเท่าไหร่ก็มีการแบ่งวันหนึ่งกินเท่าไหร่เพื่อจะเอาชีวิตรอดให้ได้อะน้ำไม่มีน้ำจะหาน้ำจากไหน หรือการขนส่งอาหารให้คนอื่นอะดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะดูแล้วลุ้นนะคะว่าเขาอะจะมีชีวิตอยู่ในห้องห้องเดียวได้ยังไง แล้วมันก็จะมีจุดพลิกๆก็คือมีช่วงอาหารหมด มีช่วงที่ซอมบี้บุกที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยดูไปก็ลุ้นดีนะคะ เป็นภาพยนตร์ที่ถ้าคนชอบก็คือชอบเลย คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เน้นแอคชั่นหนักหน่วง ไม่ได้มีการต่อสู้ซอมบี้แบบบึ้งปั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 งหรือมีจุดที่เราตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ย มันเป็นซีรีส์ที่เล่าแบบ real ๆ เล่าว่าถ้าเราอยู่ในห้อง แล้วข้างนอกมีซอมบี้เราจะทำอะไรอยู่นะ เช่นการขอความช่วยเหลือจากการส่งข้อความในโซเชียลมีเดียหรือการเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยคนมันดูใกล้ตัวมากๆเลย สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยซอมบี้โบราณที่ได้ฮอนบินมานำแสดงกับเรื่อง Rampant นครนรกซอมบี้คลั่ง เล่าเรื่องราวสมัยโชซอนที่ขุนนางกระหายอำนาจอยากขึ้นครองราชย์แทนกษัตริย์ จนทำให้องค์ชายรัชทายาทเรียกตัวน้องชายตัวเองที่อยู่ต่างแดนมาช่วย แต่กว่าเขาจะมาถึงพี่ชายของเขาก็เสียชีวิตแล้ว เขาจึงมีเพียงภารกิจในการช่วยพี่สะใภ้และพากลับเมืองไปด้วยเท่านั้น แต่ระหว่างการไปรับพี่สะใภ้ก็กลายเป็นว่าชาวบ้านเริ่มติดเชื้อซอมบี้และไล่ฆ่าผู้คน และคนในวังก็เริ่มติดเชื้อซอมบี้เช่นกัน สุดท้ายเขาจะช่วยพี่สะใภ้ได้สำเร็จหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะได้ฮอนบินออปป้ามาเป็นพระเอกนะคะ รับบทเป็นองค์ชายรอง หล่อมากเจ้าชู้กรุบกริบต่อสู้เก่งสุดๆนะคะ ขอแซวนิดนึงคือดาบในเรื่องที่พระเอกใช้อะใหญ่มากใหญ่มากจริงทุกคนใหญ่เวอร์เลยนะคะ แล้วในเรื่องอ่ะซอมบี้ก็จะมีความโบราณตัวหักวิ่งไวเหมือนที่เราเคยเห็นในเรื่องอื่นๆนั่นแหละ แล้วพระเอกอ่ะก็จะเป็นคนที่คอยปกป้องประชาชน ปกป้องคนที่ยังรอดชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะหาที่ปลอดภัยให้เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีช่วงที่มีฉากต่อสู้ฉากใหญ่กับฝูงซอมบี้ที่อยู่ในวัง มันก็ทำให้ลุ้นตื่นเต้นดีนะคะ เรื่องนี้ก็จะเน้นดราม่าการเมืองการคอร์รัปชันของพวกขุนนางที่ต้องการรวมอำนาจไว้ที่ตัวเอง แล้วก็ต้องการขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะ ซึ่งที่เท่ก็คือฮอนบินออปป้ารักประชาชนมากๆ ไม่สนราชบัลลังก์งี้ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ K-Zombie นะคะ เพื่อนๆชอบเรื่องไหนบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกับติ่งด้านล่างนี้ด้วยนะคะ หรือใครอยากป้ายยาซีรีส์ซอมบี้ของต่างประเทศก็ป้ายยากันมาได้นะคะ เดี๋ยวติ่งหาเวลาตามดูนะ และคลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย